สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fanhero Channel สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่กับมุกผู้ใหญ่ในการ์ตูนเด็กของ ดี ซี ภาคที่ สาม แล้วนะครับผม ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกกับคลิปที่ สอง นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ในช่อง description ของคลิปนี้แล้วกันนะครับผม ก็เลือกเอานะครับว่าจะกลับไปดู สอง คลิปแรกก่อน หรือว่าจะดูคลิปนี้ก่อนแล้วค่อยกลับไปดู สอง คลิปแรกก็ได้นะครับโดยในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงชื่อของแอนิเมชันแต่ละเรื่องก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพูดเป็นตอนๆไปเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลามานั่งพูดชื่อซ้ำนั่นเอง ซึ่งสำหรับใครที่พร้อมแล้วเนี่ยก็เชิญทุกท่านเนี่ยไปรับชมและรับฟังพร้อมกันได้เลยครับผม เย้ Superman The Animated Series ในตอนที่มีชื่อว่า Live Wire ครับนักจัดรายการวิทยุสาวที่ชื่อว่าเลสลี่วิลเลสเนี่ยที่พูดถึงเรื่องป้ายสีล้อเลียนซูเปอร์แมนต่างๆนานาได้ขอสัมภาษณ์นักข่าวสาวลูอิสเลนครับถึงความสัมพันธ์สุดพิเศษของเธอกับซูเปอร์แมนเล่นนำเอาคลาร์กเคนหรือว่าซูเปอร์แมนที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยคันคอเลยทีเดียวนะครับเลสลี่เนี่ยก็ถามว่าลูอิสกับซูเปอร์แมนเนี่ยพวกเขาสนิทกันไปถึงระดับไหนแล้วแบบว่าพวกเราก็ไม่รู้เลยนะว่าชุดนอนของซูเปอร์แมนเนี่ยมีสัญลักษณ์ตัว เอส สีแดงด้วยหรือเปล่าซึ่งเป็นคำถามที่ลามปามลูอิสแบบสุดๆไปเลยนะครับตอน The Way of All Flesh ในฉากหนึ่งครับมีเสียงของผู้หญิงพูดขึ้นมาว่ามันใหญ่มากเลยค่ะคุณลูเทอร์เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้จะอยู่กับนายเล็กซ์ลูเทอร์นะครับซึ่งเป็นคู่ปรับของซูเปอร์แมนนั่นเองก็ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรที่มันใหญ่นะครับจนกระทั่งเธอเนี่ยพูดต่อว่าฉันไม่เคยเห็นเรือยอชต์ขนาดเท่านี้มาก่อนเลย <coughs> นั่นแหละครับเรือยอชต์ของลูเทอร์เนี่ยมันใหญ่จริงๆเลยนะครับก็คนมันรวย
It's so big, Mister Luthor.
ตอน Double Dose วายร้ายครับที่ชื่อว่า Livewire เนี่ยกับวายร้ายพาราไซเนี่ยได้ร่วมมือกัน ซึ่งพาราไซก็จ้องหาโอกาสจะดูดพลังจากตัวของ Livewire นะครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็ห้ามแล้วก็บอกว่าอะอะมองได้แต่ห้ามแตะนะจ๊ะ พาราไซเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก เพราะว่าฉันเนี่ยรู้วิธีควบคุมตัวเองนะ Livewire เนี่ยก็เลยบอกว่าก็เคยมีคนพูดแบบนี้กับเธอมาทั้งนั้นน่ะฮะอะไรนะในตอนเดียวกันนี้ครับก็มีฉากที่ซูเปอร์แมนเนี่ยได้สวมชุดป้องกันแบบใส่ทั้งตัว คราวนี้ครับพอถูกไฟฟ้ายิงใส่หรือว่าโดนจับตัวเนี่ยก็ป้องกันได้แบบสบายๆทำเอาไลฟ์ไวเนี่ยพูดขึ้นมาว่าเอาแล้วสินายลูกเสือนี่เอาตัวป้องกันมาซะด้วย มาซะตัวใสทีเดียว หุ้มทั้งตัวเลยครับ พวกคุณเนี่ยคุ้นๆไหมครับว่ามันเหมือนกับอะไร ตอน Speed Demons ในตอนนี้ครับเป็นตอนที่ฮีโร่ The Flash กับ Superman เนี่ยมาวิ่งแข่งกันครับเพื่อวัดว่าใครจะเร็วกว่ากัน ด้านนักข่าวสาวลูอิสเลนเนี่ยก็ได้ถาม Flash ครับก่อนที่ทั้งสองเนี่ยจะเริ่มแข่งกันว่า คุณคิดว่าคุณจะสามารถเอาชนะซูเปอร์แมนซึ่งเป็นบุรุษเหล็กได้จริงๆไหมคะแฟลชเนี่ยก็เลยตอบไปว่าบุรุษเหล็กที่มีเท้าเป็นตะกั่วน่ะหรอครับซึ่งลูอิสเลนเนี่ยก็เลยขอจดคำพูดของเขาเอาไว้นะครับแฟลชเนี่ยก็เลยวิ่งเข้าไปหาเธอแล้วก็บอกว่าคุณทำได้มากกว่านั้นอีกนะคนสวยหลังผมแข่งเสร็จแล้วผมให้คุณแบบพิเศษเลยดีไหม หม้อไม่เลิกเลยนะ The Flash ตอน World's Finest Part หนึ่ง ในตอนนี้ครับเป็นตอนที่โจ๊กเกอร์เนี่ยเข้ามาที่เมืองเมโทรโพลิสแล้วก็แบทแมนเนี่ยกำลังไล่ล่าตัวของมันอยู่นะครับซึ่งแบทแมนก็ได้กระชากคอของคนร้ายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าบิงโกแล้วก็ถามว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับซึ่งนายบิงโกก็กวนตีนกลับมาว่าไม่รู้สิคงกำลังสนุกอยู่กับฮาร์ลีย์ควีนละมั้งซึ่งไอหมอนี่คงไม่ได้หมายถึงการหัวเราะกันแบบธรรมดาธรรมดาหรอกครับมาดูที่ Batman The Animated Series กันบ้างนะครับตอน Perchance to Dream ในตอนนี้ครับแบทแมนได้ติดอยู่ในโลกความฝันครับที่พ่อกับแม่ของเขายังมีชีวิตอยู่และเขาเนี่ยก็กำลังจะแต่งงานกับเซรีน่าไคลหรือว่าแคทวูแมนนะครับแน่นอนว่าเรื่องนี้มันทำให้บรูซเนี่ยรู้สึกสับสนแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็พ่อแม่กูตายไปแล้วนี่หว่าพอเซรีน่าเห็นบรูซดูไม่สบายใจก็เลยเข้าไปหาบรูซครับแล้วก็บอกว่าแม่ของคุณเนี่ยโทรมาที่รักบอกว่าคุณน่าจะได้รับกำลังใจสักหน่อยและใครจะเหมาะกับงานนี้มากกว่าผู้หญิงที่คุณกำลังจะแต่งงานด้วยในสัปดาห์หน้าจากนั้นเนี่ยซิลีน่าก็ถอดถุงมือครับแล้วก็ปล่อยให้มันเนี่ยตกลงบนใบหน้าของบรูซเธอหมายถึงอะไรกันนะ ตอน Heart of Steel Part หนึ่ง ในตอนนี้ครับได้มีหุ่นยนต์ที่ลอบเข้าไปในบริษัท Wayne Enterprises แล้วมันเนี่ยก็ได้ทำการขโมยไมโครชิปทั้งหมดไปครับซึ่งพวกชิปพวกนี้เนี่ยบรูซบอกว่ามันจะทำให้พวกคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถพัฒนาความนึกคิดของตัวมันเองได้ครับซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะเพราะว่าพวกเครื่องจักรเนี่ยมันสามารถคิดได้เร็วกว่ามนุษย์มากครับต่อมาเนี่ยบรูซก็ได้ไปหานายคาร์ล รอสซัมนะครับเจ้าของบริษัทไซเบอร์ทรอนที่คิดค้นปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงครับซึ่งบรูซเนี่ยก็สงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับคาร์ลเนี่ยก็ได้แนะนำให้บรูซเนี่ยรู้จักผู้ช่วยของเขาครับเป็นสาวสวยครับที่ชื่อว่าแลนด้าซึ่งบรูซเนี่ยก็ได้ชวนเธอไปทานมื้อค่ำด้วยกันที่บ้านของเขานะครับตอนที่อยู่ที่บริษัทเนี่ยนายลูเซียส ฟ็อกซ์เนี่ยก็ได้ถามบรูซเวนว่าคืนนี้เนี่ยคุณจะไปเค้นเอาข้อมูลจากผู้ช่วยของเขางั้นหรอและบรูซเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าการเค้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำที่ดีที่สุดหรอกนะเหมือนว่าบรูซของเราจะต้องการมากกว่านั้นนะครับตอน Cat Scratch Fever Catwoman เนี่ยได้บุกเข้าไปในห้องแลบแห่งหนึ่งครับที่มีการจับหมากับแมวมาขังเอาไว้เพื่อทำการฉีดไวรัสเข้าไปครับแล้วก็ได้พบกับไอซิสครับซึ่งเป็นแมวดำของเพื่อนเธอที่หายตัวไปซึ่งเซรีน่าก็ได้เข้าไปช่วยมันนะครับแต่ว่ามันเนี่ยก็เกิดก้าวร้าวครับแล้วก็กัดมือของเธอซึ่งพวกคนร้ายก็ได้วิ่งเข้ามานะครับเซรีน่าจึงรีบหนีครับแล้วก็ไล่ตามเจ้าไอซิสไปครับแต่ว่าพิษจากเจ้าแมวเนี่ยทำให้เธอเวียนหัวแล้วก็ล้มลงแบทแมนได้มาพบเธอครับแล้วก็ได้ให้การช่วยเหลือนะเขาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าคุณตัวร้อนนี่คือในภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะบอกว่าแคทวูแมนเนี่ย hot มากๆนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าคุณเพิ่งรู้หรอซึ่งแบทแมนเนี่ยหมายถึงอุณหภูมิในร่างกายเธอที่มันร้อนนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเธอเนี่ยหมายถึงอะไรตอน Riddler's Reform ที่งานปาร์ตี้ครับวายร้ายที่ชื่อว่าริดเลอร์เนี่ยได้เจอกับสาวสุดสวยสองคนที่โดนใจเขาแบบเต็มๆสาวคนแรกเนี่ยก็เข้ามาหาเขาแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยชอบคนฉลาดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยสาวอีกคนก็เข้ามาแล้วก็พูดว่าคุณริดเลอร์ช่วยบอกฉันทีได้ไหมคะว่าสองอันนี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไร แล้วก็ชูของที่มีลักษณะกลมๆขึ้นมาครับ เหมือนจะเป็นวิทยุสื่อสารนะ และนำเอานายริดของเราเนี่ยยิ้มปริ่มเลยครับ แต่ว่าก่อนที่เขาจะได้ทำอะไรต่อไปเนี่ยก็ดันมีคนโทรมาหาเขาพอดี จนริดเลอร์เนี่ยต้องขอตัวไปรับนะครับ โดนขัดตลอด ตอนมัสไลท์แบทแมนที่กำลังไล่ตามตัวของวายร้ายที่ชื่อว่าเครเฟสครับ ได้สงสัยว่าทำไมสาวที่ชื่อว่าสเตลล่าเบสเนี่ยถึงได้ช่วยเขาครับ และพวกเขาเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ ซึ่งอัลเฟรดเนี่ยก็เลยพูดว่าบางทีเนี่ยเธออาจจะ enjoy กับการคลุกน้ำโคลนก็ได้นะครับ เหมือนกับว่าอัลเฟรดเนี่ยพยายามอธิบายว่าทำไมสเตลล่ากับเครเฟสถึงได้ร่วมมือกัน แล้วการอธิบายของเขามันก็ดูแปลกๆไปนิดนึง แต่ช่างมันเถอะ ตอน House and Garden ที่หอพักของมหาวิทยาลัยกอตแทมครับ ดิกเกรสันเนี่ยกำลังจู๋จีกับสาวที่ชื่อว่าซินดี้ โดยที่ดิกเนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้เชิญซินดี้มาแค่เรียนวิชาแคลคูลัสเท่านั้น เขาเนี่ยพูดว่าฉันแค่คิดว่ามันน่าจะสนุกดีที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน ติวด้วยกันพูดคุยกัน แล้วก็ ซินดี้ก็พูดว่าแล้วก็อะไร ดิกเนี่ยก็ยักไหล่ครับแล้วก็ขยับเข้าไปใกล้เธอ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ถูกขัดจังหวะจากแบทแมนที่โทรมานะครับ เจอแบบนี้หมดอารมณ์กันพอดี ตอน Joker's Favor มันเป็นฉากหนึ่งครับที่ฮาร์ลี่เนี่ยปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งนักสืบฮาร์วีย์บอลล็อกเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่า เฮ้น้องสาว คุณอยากตรวจสอบเรื่องสิทธิ์ของผมหน่อยไหมฮาร์ลี่ก็เลยบอกว่า คุณได้รับสิทธิ์ที่จะไม่พูด ก่อนจะใช้กระบองตีขาของเขาเพื่อสั่งสอนครับ ไอเรื่องสิทธิ์ของเขาเนี่ยมันคืออะไรกันนะ ในหนังแอนิเมชัน Batman Mask of the Phantasm ครับ ในตอนนี้เนี่ยโจ๊กเกอร์ครับมีหุ่นยนต์แม่บ้านอยู่ตัวหนึ่ง เขาเนี่ยได้พูดกับมันว่า ว่าไงที่รัก คืนนี้อยากจะรู้สึกจี๊ดจ๊าดชาร์จกระแสไฟบ้างไหม ในขณะที่เขาเนี่ยตบไปที่ก้นของหุ่นยนต์นะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยหน้าต่างก็ได้เปิดออกครับ และคนที่เข้ามาก็คือแฟนตาซึมซึ่งโจ๊กเกอร์ก็เลยบ่นว่าอีกแล้วเหรอ เวลาที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเนี่ยก็ชอบมีคนมาขัดอยู่เรื่อย รสนิยมแปลกดีนะพ่อตัวตลก มาดูกันที่ The New Batman Adventures กันบ้างนะครับ ในตอนที่มีชื่อว่า Mad Love ในฉากหนึ่งเนี่ยที่โจ๊กเกอร์นึกถึงแผนการครับที่เขาเนี่ยจะล่อแบทแมนให้ตกลงไปในบ่อปลาปิรันย่าหน้ายิ้มนับร้อยตัว แต่แล้วเนี่ยเขาก็ฉุกคิดได้ว่าเอ้ยแผนการนี้มันไม่ work นี่หว่า เพราะว่าพวกปิรันย่าเนี่ยมันยิ้มไม่ได้ครับ ถึงจะใช้สารหัวเราะใส่พวกมันก็ตาม พอโจ๊กเกอร์กำลังนั่งเศร้าเนี่ยฮาร์ลีย์ก็ได้เข้าไปกอดปลอบโยนเขาครับ และก็พูดว่าฉันรู้วิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยยิ้มได้นะพุดดิ้งโจ๊กเกอร์เลยจัดการโยนเธอออกไปให้พ้นตาซะครับ ในตอน Beware the Creeper ครับ ในฉากหนึ่งหลังจากที่ฮาร์ลี่ได้เห็นระเบิดซิก้าที่โจ๊กเกอร์จุดขึ้นมาครับ ระเบิดเป็นดอกไม้ไฟ เธอก็ยิ้มกอดตัวเองแล้วพูดขึ้นมาว่า โอ้ ดอกไม้ไฟ มันทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกซาบซ่านข้างในเป็นทั้งตัวเลย ในตอนที่มีชื่อว่า You Scratch My Back ซึ่งในฉากหนึ่งครับที่แคทวูแมนเนี่ยอยู่กับไนท์วิง เธอก็ได้พูดกับเขาว่าอากาศเนี่ยเริ่มเย็นลงแล้วเนอะ บางทีเนี่ยฉันน่าจะทำให้มันอุ่นขึ้นสักหน่อย ซึ่งเธอก็เข้าไปคลอเคลียร์ตัวของไนท์วิงนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นผมก็ไม่เห็นเธอเนี่ยเปิดเครื่องทำความร้อนเลยนี่นา เธอเนี่ยหมายถึงอะไรกันแน่นะ ตอน The Ultimate Thrill ในตอนนี้ครับจะเล่าถึง Roxy Rocket นะครับนักแสดงสาวผาดโผนที่ผันตัวเองเข้าสู่เส้นทางอาชญากรรม ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะชื่นชอบเวลาที่ถูกแบทแมนเนี่ยไล่ล่ามากเป็นพิเศษครับ ซึ่งในฉากหนึ่งแบทแมนก็ได้ออกความเห็นว่าบางทีเธออาจจะต้องการแก้แค้น จากการที่เธอเนี่ยสูญเสียทุกอย่างจากการการแสดงไปครับ แต่ว่าแบทเกิร์ลเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่า หรือว่าบางทีเธออาจจะยังไล่ตามความตื่นเต้นอยู่ และตอนนี้เธอได้ลองกับคุณแล้ว เธอคงไม่สนใจอะไรไปมากกว่านี้แล้วล่ะ เล่นทำเอาแบทแมนเนี่ยทำตาเอ๊ะในคำพูดของเธอครับ ตอน Torch Song ในตอนนี้ครับแคสซิดี้นักร้องสาวชื่อดังที่ถูกตัวร้ายไฟไฟตามล่า ซึ่งปรากฏว่าไฟไฟเนี่ยก็คือกาฟิลลินส์ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคพิเศษครับแล้วก็พลุไฟที่ได้เคยคบหากับเธอมาก่อนครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ถูกเธอเนี่ยหักอกนะ ดูเหมือนว่ากาฟิลเนี่ยจะคลั่งไคล้ในตัวของแคสซิดี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งแบทแมนก็เลยไปที่อพาร์ตเมนต์ของแคสซิดี้ครับเพื่อถามหาข้อมูลเพิ่มเติม เธอก็เลยขอให้เขาเนี่ยปกป้องเธอจากคนรักเก่าครับ เธอได้เดินเข้าไปหาแบทแมน และก็พูดว่าคุณเนี่ยเป็นคนเดียวที่ทำได้ครับ ฉันจะทำให้มันเนี่ยคุ้มค่าเวลาของคุณเลยทีเดียว แบทแมนเนี่ยก็เลยพูดแก้ความเข้าใจผิดนะครับว่าผมไม่รับจ้างทำงานจากใคร ตอน Animal Act ในตอนนี้ครับนักฝึกสัตว์สาวที่ชื่อว่ามิแรนดาเคนเนี่ยเป็นเพื่อนเก่าของดิกเกรสันหรือว่าไนท์วิงครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ พอกลับมาพบกันอีกครั้งที่ละครสัตว์ ซึ่งเธอเนี่ยก็รู้จักเขาในชื่อของดิกกี้นะครับ พอมิแรนดาเนี่ยรู้ว่าเป็นเพื่อนเก่าของเธอเนี่ย เธอก็มองเขาแป๊บหนึ่ง เธอก็มองต่ำลงไปครับ ก่อนจะพูดว่า โตขึ้นแล้วนี่ ดิกก็เลยตอบกลับไปว่า เธอก็เหมือนกันนะ ก็แอบสงสัยเหมือนกันครับว่าทำไมไม่มองที่หน้า อาจจะกำลังวัดขนาดตัวอยู่ก็ได้ ในแอนิเมชัน Batman Beyond ตอน Hook Up ครับ ในตอนนี้จะฉายภาพถึงนักร้องหนุ่มที่ชื่อว่าดอนนี่กราโซครับ ในตอนที่เขาเนี่ยเดินออกมาหลังจากการร้องเพลงนะก็ได้มีแฟนคลับสาวเข้าไปใกล้เขา และก็พูดว่าดอนนี่ช่วยเซ็นลายเซ็นให้ฉันด้วย เซ็นลงไปได้ทุกที่ที่คุณต้องการเลยนะ เธอเนี่ยก็พูดขณะที่ถกเสื้อขึ้นมาเกือบถึงอกครับ แต่ว่าก็ถูกคนคุมเนี่ยมาพาตัวออกไปนะครับ ซึ่งดอนนี่ก็ขึ้นรถไปเจอกับสาวสวยอีก สาม คนครับ แต่ว่าแท้จริงแล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่สิ่งที่ถูกจำลองขึ้นมาเองเท่านั้น ในตอนที่มีชื่อว่า Rest ครับ เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์คนรักของเทอรี่กับดาน่า คือดาน่าเนี่ยรู้สึกว่าเทอรี่ให้ความสำคัญกับงานมากกว่าเธอซะอีกนะครับ แล้วก็ไม่อยู่ด้วยในตอนที่เธอต้องการครับ เทอรี่เนี่ยที่ตามง้อถูกเธอเนี่ยงอนใส่นะครับ แต่แล้วเนี่ยดาน่าก็ได้เจอกับดอกกุหลาบขาวบนรถของเธอครับ ซึ่งมีข้อความเขียนเอาไว้ว่า ผมจะอยู่เคียงข้างกับคุณครับ ซึ่งดาน่าเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นดอกไม้ของเทอรี่ หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้โทรไปหาเทอรี่ครับ แล้วก็อยากให้เขาเนี่ยออกมาคุยกับเธอ เธอเนี่ยได้บอกเขาว่าฉันจะใส่ชุดที่คุณชอบด้วยนะ และนำเอาเทอรี่อุทานว่าโว้เลยทีเดียวนะครับ ในตอนที่มีชื่อว่า Sneak Peek เรื่องเนี่ยก็จะเล่าถึงเอียนพีคครับผู้จัดรายการ Inside Peek ซึ่งเป็นรายการข่าวที่จะมาเปิดโปงความลับของพวกคนดังในเมืองกอตแทม คนแรกที่ถูกพูดถึงก็คือนายแจ็คเทอรี่ครับครูฝึกชกมวย ซึ่งเอียนเนี่ยก็พูดว่าใครกันนะที่แจ็คเทอรี่เนี่ยช่วยฝึกให้หลังจากการซ้อมหลายชั่วโมง คุณเชื่อไหมล่ะ เธอคนนั้นก็คือแฟนสาวของแชมเปี้ยนนั่นเอง ได้ทำเอานายแจ็คที่กินแซนด์วิชอยู่เนี่ยถึงกับพุ่งเลยนะครับ ก็แง่ล่ะเขาคงไม่ได้ฝึกมวยให้เธอหรอกครับ พอเสร็จเนี่ยนักมวยแชมป์ก็เข้าไปเอาเรื่องแจ็คทันทีนะครับ เอ็งเจอดีแน่ หรือว่านายแพ็กสตันพาวเวอร์สนะครับลูกชายของเจ้าของบริษัทใหญ่ในปาร์ตี้สระว่ายน้ำที่กำลังเล่นกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ ซึ่งภาพพวกนี้มันก็ฉายทางทีวีนะครับ ซึ่งน้องชายของเทอร์รี่เนี่ยก็เข้ามาเห็นพอดีนะครับ ก็เลยถามว่าพวกเขาเนี่ยทำอะไรกัน เทอร์รี่เนี่ยก็เลยบอกว่านี่ไม่ได้มีไว้ให้นายดูได้นะ ก่อนที่จะพยายามเอื้อมมือไปปิดตาของน้องครับหวงทีวีจังเลยนะคุณพี่ชาย ตอน Splicers ในตอนนี้ครับนายแซมยังครับอัยการเขตเมืองกอตแทมเนี่ยได้แต่งงานกับบาบาร่ากอร์ดอน ในตอนนี้เนี่ยแซมกำลังสืบเรื่องของนายเอเบลคูเวียครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุศาสตร์นะครับที่ได้สร้างพวกมนุษย์สัตว์ผสมขึ้นมา ซึ่งแซมเนี่ยก็บ่นกับบาบาร่าว่าตอนนี้เขาวางใจไม่ได้ พอคิดว่าคูเวียกับพวกมนุษย์ทดลองเนี่ยอยู่ข้างนอกนั่นนะครับ โดยไม่รู้ว่าพวกมันเนี่ยจะทำอะไรต่อไป บาบาร่าเนี่ยก็ยิ้มแล้วก็พูดว่า ฉันพนันได้เลยว่าฉันจะทำให้คุณเนี่ยผ่อนคลายได้แน่ อายุสำหรับเธอเนี่ยถ้าจะเป็นแค่เพียงตัวเลขสินะ Justice League ในตอนที่มีชื่อว่า Paradise Lost ครับ Part ทู ในฉากที่เทพเฮดีสเนี่ยถูกกักขังเอาไว้ได้รับอิสรภาพนะครับ มันก็ได้เข้าไปหาราชินีฮิปโปลิต้านะครับที่ถูกจับขังเอาไว้ มันเนี่ยได้พูดกับเธอว่าไม่มีวันไหนเลยที่ข้าจะไม่อยากสัมผัสถึงความหอมหวานของชีวิตอีกครั้ง นี่มึงคิดทุกวันเลยเหรอ หลังจากที่ทีมฮีโร่ได้ต่อสู้กับเฮดีสแล้วก็นำความสงบมาสู่เกาะอีกครั้งครับฮิปโปลิต้าเนี่ยก็ได้กล่าวเชิดชูพวกเขานะครับแฟลชเนี่ยไม่รอช้าที่จะหันไปมองนักรบหญิงคนหนึ่งครับเขาเนี่ยได้บอกว่าหลังจากราชินีติดรางวัลให้แล้ว คุณกับผมเนี่ยไปเที่ยวสวรรค์ด้วยกันแบบส่วนตัวดีไหม สาวคนนั้นเนี่ยก็เลยทำหน้าเคืองใส่ครับ ซึ่งแฟลชเนี่ยก็ได้หันไปพูดกับมาเชียนว่าเธออยากได้ฉันแน่ๆ เอาความมั่นใจมากเบอร์ไหนวะ ในตอน A Better World Part วัน เป็นโลกของจักรวาลคู่ขนานครับที่ Green Lantern เนี่ยได้พูดกับฮอกเกิลว่าเขาเนี่ยเคยนอนสั่นผวาทุกคืนครับเพราะว่ากลัวว่าโลกเนี่ยจะพังทลายฮอกเกิลเนี่ยก็ได้ถามเขาว่าแล้วตอนนี้ล่ะหลับสบายดีขึ้นไหม ซึ่ง Green Lantern ก็ได้ตอบว่าคุณก็รู้คำตอบอยู่แล้วไม่ใช่หรอหึอะไรนะ ในตอน Fury Part ทู อาลิเซียเนี่ยเป็นสาวเมซอนครับที่ต้องการจะกวาดล้างผู้ชายให้หมดไปจากโลก ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้พัฒนาสารพิษตัวหนึ่งครับที่ทำให้มีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่เกิดอาการเจ็บป่วยได้ คราวนี้หน้าที่ส่วนใหญ่ก็เลยตกไปอยู่ในมือของผู้หญิงนะครับฮอกเกิลครับที่เห็นว่าแม้แต่ผู้หญิงเองก็สามารถจัดการอะไรได้ไม่แพ้ผู้ชายเลย แต่ว่าใครกันที่จะไปอยากได้โลกที่ไม่มีผู้ชายครับ ซึ่ง Wonder Woman เนี่ยก็นึกถึงเกาะที่เธอมีแต่ผู้หญิงนะครับก็ได้พูดว่าไม่เอาน่าผู้ชายเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นขนาดนั้น ซึ่งฮอกเกิลเนี่ยก็เลยตอบว่าอย่าพูดแบบนั้นจนกว่าเธอจะได้ลองเองเจ้าหญิง ตอน The Once and Future Thing แบทแมน Green Lantern แล้วก็ Wonder Woman ครับได้ไล่ตามโจรข้ามเวลาที่ชื่อว่าเดวิดคลินตันเนี่ยเข้าไปในประตูเวลา แล้วก็ลงเข้าไปในยุคคาวบอยครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับโจร สาม คนที่เข้ามาหวังจะปล้นเงินของพวกเขาครับ ซึ่งโจรคนหนึ่งเนี่ยก็พูดกับ Wonder Woman ว่าเอาเชือกเส้นโตอันนั้นก็ได้นะ เว้นแต่ว่าคุณเนี่ยจะมีสิ่งอื่นมอบให้ผมแทน แล้วก็เอานิ้วเนี่ยถูคางของเธอครับ Wonder Woman เนี่ยก็เลยจัดการสั่งสอนมาสักหน่อย ในตอนที่มีชื่อว่า Task Force X พันเอกริกแฟลกเนี่ยต้องการให้เดดช็อตเนี่ยมาช่วยเหลือเขาในภารกิจลับสุดยอดครับ ซึ่งแฟลกเนี่ยก็บอกว่าในร่างกายของเดดช็อตเนี่ยมีระเบิดขนาดเล็กอยู่ แล้วก็จะฆ่าเขาทิ้งซะถ้าไม่ยอมให้ความร่วมมือครับ ซึ่งนี่เป็นตอนที่ Suicide Squad เนี่ยมารวมตัวกันเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ภารกิจของพวกเขาเนี่ยก็คือการลอบเข้าไปในหอสังเกตการณ์ของ Justice League ครับ ซึ่งเดดช็อตเนี่ยก็ได้พบกับพลาสติกนะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิด ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะสนใจเธอครับ ในระหว่างการอธิบายภารกิจเนี่ยเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่า เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เหรอ น่าสนใจดีนี่ ซึ่งเดดช็อตเนี่ยก็ถามต่อว่า แล้วผมล่ะจะให้ผมแค่ดูหรือจะให้ผมเนี่ยร่วมแจมด้วย น้อยๆหน่อยนะพวก ตอน Flash and Substance ในฉากหนึ่งครับ นักข่าวสาวลินดาพาร์คเนี่ยกำลังรายงานข่าวถึงการเปิดตัวของพิพิธภัณฑ์ ใช่ครับ ชาวเมืองเนี่ยได้สร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นเกียรติให้กับเฮียแฟลชของเรานะครับ ซึ่งลินดาเนี่ยก็หลุดพูดขึ้นมาว่าในช่วงหน้าเนี่ยฉันจะพยายามไปกับเขาให้ได้ ก่อนจะพูดแก้ต่างว่าหมายถึงไปหาตัวแฟลชมาสัมภาษณ์ได้ได้นะคะ ซึ่งที่จริงเนี่ยเธอดูเหมือนจะพูดในเชิงรักใคร่นะครับ พอเธอเนี่ยถามคนถ่ายว่ากล้องตัดหรือยังเนี่ย เธอก็พูดต่อว่าแฟลชเนี่ยน่ารักมากทำเอาตื่นเต้นแบบสุดๆไปเลย แต่ว่าปรากฏว่ากล้องเนี่ยมันเพิ่งมาตัดตอนนั้นนะครับ อ้าวพูดไปซะเยอะเลยแม่คุณทำเอาเธอเนี่ยปวดหัวเลยทีเดียว และนี่คือเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่มุกผู้ใหญ่ในการ์ตูนเด็กของ ดี ซี ภาค สาม นะครับ ยังไงซะนี่ก็ฝากทุกท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง channel ของเราในการพัฒนาคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่กลายเป็นมิตรรักของเราในวันนี้ See you again, goodbye สวัสดีครับ